สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ เอ่อ จริงๆวันนี้ผมเอ่อตั้งใจไว้ว่าจะซื้อแบบ half day trip ไป ไปดูอุโมงค์กูจี แต่ว่าดูจากเวลาแล้วเนี่ย เราตื่นสายเกินไป เพราะว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อย ก็เลยเปลี่ยนใจ เลยถามพนักงานโรงแรมว่าเออเช้านี้มีแบบ ร้านอะไรแนะนำไหม เขาก็บอกให้ไปกิน บั๋นหมี่นะฮะ บั๋นหมี่ ก็เลยถามว่าเออร้านอยู่ไหนอะไรเงี้ย เขาก็ บอกพิกัดให้ก็เดี๋ยวเช้านี้เรา ไปทานบั๋นหมี่ร้านอร่อยที่เขาแนะนำกันครับ สำหรับคนไทยที่มาเวียดนามและหลายคนก็จะสงสัยนะครับว่าทำไม เอ่อเวียดนามเนี่ยเขาบีบแตรกันเยอะจังแบบบีบ บีบบ่อยมาก บีบเยอะมากก็เพราะว่า คือผมถามพี่บอยพี่บอยบอกว่าที่จริงเขาบีบอ่ะมันเขาบีบไม่ได้เหมือนแบบคนไทยนะที่บีบแบบเอ้ยด่าพ่อล้อแม่กันเขา เขาบีบความหมายของการบีบแตรของเขาเนี่ยคือว่า ให้ระวังนะครับ ก็คือแบบระวังกันด้วยนะ ระวังกันหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้อุบัติเหตุที่ เกิดจากมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ที่เนี่ยไม่เยอะไม่เยอะเท่ากับที่ประเทศไทยครับ โอเค แล้วผมก็เข้ามาถึงข้างในร้านแล้วนะฮะ เมนูที่ผมสั่งก็น่าจะเป็น signature ของเขาก็เป็นเมนูนี้ เอ่อ นี่ฮะ ด้านในเขาก็จะเป็นเนื้อแล้วก็พวกผักนะ ผมว่าเดี๋ยวกินเลยดีกว่า หิวแล้ว
A few minutes later.
เพื่อนๆผมอ่ะพอผมเช็คบิลใช่ไหมแล้วก็พี่ พี่เจ้าของร้านนะเขาเอาเอ่อเนี่ยฮะเป็นของชำร่วยให้ผม เอ๊ะผมว่าเอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยก็เลยแบบ ออกมาดูนี่เป็นเอ่อกำไลข้อมือ อ่าเป็นเป็นกำไลข้อมือนะฮะความหมายก็คือว่า เนี่ย อ่า wish you good luck good health fortune อ๋อ เนี่ยฮะอ๋อจริงๆเขาขายนะฮะแต่ว่า แต่ว่าเขาให้ผมฟรี เออ เนี่ย ผมก็เลย เนี่ย เดี๋ยวโปรโมทร้านให้เขาเลย
Few moments later.
ตอนนี้กำลังเดินไป ร้านกาแฟนะครับ ชื่อร้านเอ่อ Little Hanoi Egg Coffee นะครับ เป็นร้านกาแฟ ที่มีไข่ ผสมอยู่ด้วย ก็เพื่อนเพื่อนเอ่อเพื่อนเวียดนามครับ แนะแนะนำมา ก็ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวลองดูฮะว่ามันเป็นยังไง อ่า โอเคครับถึง ร้านแล้วนะครับ ก็ ผมเลือกนั่งข้างนอกนะฮะแบบว่า บรรยากาศมันชิลดีฮะ นี่ เป็นไง มองเห็นวิว นี่เมนูที่ผมจะสั่งนะฮะ A Coffee Would you recommend this one?
Uh,
Uh, A, A Coffee?
Yeah, our signature.
This is six, signature?
Yeah.
Yeah. Don't be shy.
Okay. Are you Thai?
Yes, I'm Thai.
Yeah. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราก็เราก็อายนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราก็ลองสั่ง A Coffee ดูนะครับ นี่ฮะ ผมก็ได้ A Coffee มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง texture มันจะแบบ creamy creamy นิดนึงนะฮะ เนี่ย เหมือนเรากินแบบ กินครีมหวานๆแล้วก็มีรสชาติของแบบ ไข่ลวกนิดนึงอ่ะ อาจจะแบบ แปลกๆนิดนึงแต่ก็ แต่ก็รสชาติถือว่า ได้ครับได้อยู่ ผ่าน ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะฮะ หกหมื่นห้าพันดองนะฮะ โอเค thank you.
เมื่อกี้เจอคนเวียดนามกับฝรั่งคนหนึ่งนะฮะเขาเข้ามาทัก ว่าแบบเอ้ยคุณใช่ไหมที่ ไปกินเอ่อ กาแฟไข่เมื่อกี้ฉันเห็นคุณที่ ร้านก็บอกอ๋อใช่ใช่ใช่เขาก็เลยแบบ ชวนว่าแบบเอ้ยมาคนถามว่ามาคนเดียวเหรอบอกอ๋อใช่เรามาคนเดียวเขาก็บอกเออมาจอยด้วยกันไหมอย่างเงี้ย ผมบอกอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาถ่าย vlog ด้วยเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวทำให้เขารอไงก็แบบ โอเคก็ขอบคุณมาก น่ารักน่ารัก สำหรับการมาโฮจิมินห์ครั้งนี้นะฮะผมก็เลือกที่จะใช้วิธีเดินทั้งหมดเลย ตามจุดสถานที่ต่างๆที่กินข้าวหรือที่เที่ยวเนี่ย ตอนนี้ก็ <laughs> รู้สึก เมื่อยเท้าแล้ว เดี๋ยวต้องหาร้านนวดซะหน่อย ผมก็ลังเลอยู่ว่า เอาดีไหมว่าเอาดีไหมว่า ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่าที่นี่อ่ะกับที่ไทยอ่ะ ที่ไหนจะเจ๋งกว่ากัน โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็ถึงหน้าร้านแล้วนะฮะ ร้านนี้ครับที่ผมจะมานวด เวียดนาม Traditional Massage Art Gallery โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันฮะ นวดเวียดนามสไตล์ original Hello ราคาก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ที่ผมเลือกไปก็เป็นนวดเท้าหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็อยู่ที่ เอ่อสี่แสนสองหมื่นดองนะฮะ ก็ สไตล์เวียดเวียดนาม traditional ฮะ
One hour later.
โอเคก็นวดเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ มันก็จะต่างจากที่ไทยหน่อย เพราะว่าที่นี่เขาจะ นวดบนเตียง นวดเท้าแต่นวดบนเตียง ก็คือเขาจะให้เราอ่า
ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขานะคะแล้วก็ให้เรานอนหงายแล้วก็นวดเริ่มจากหัวบ่าไหล่ลงมาที่เท้านะครับ
ก็ดีก็ดีครับแล้วก็ ตอนสุดท้ายเขาก็จะมีพวกแบบ หินร้อนมาประคบให้เราเหมือนกับเหมือนกับ ถ้าเป็นที่ไทยก็จะมีแบบเป็นลูกประคบเนาะแต่ว่าที่เนี่ยเขาใช้หินร้อนแทน ใช้หินร้อนในการที่แบบช่วยให้คลายเส้น ก็ถ้าใครมา ที่นี่อยากลองเป็นเอ่อเวียดนาม traditional massage ก็ มาลองดูได้ฮะเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้ให้ ก็ตามมารับรองหัวไม่แตกหัวไม่แตก อันอันนี้นวดจริงๆนะอันนี้นวดนวดนวดจริงๆไม่ใช่นวดแบบอย่างว่า โอเคครับตอนนี้ก็เวลาประมาณจะสองทุ่มแล้วก็ ผมก็กำลังรอพี่บอยอยู่นะฮะที่หน้า เอ่ออพาร์ตเมนต์ คาเฟ่ ก็เดี๋ยวเราจะไป กินหอยกันครับ เขาบอกว่ามาโฮจิมินห์แล้วเนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้กินหอยเนี่ยถือว่ามาไม่ถึง ก็เดี๋ยวลองไปดู ว่ามันจะเป็นยังไง เออแล้วก็พี่บอยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนพี่บอยด้วยก็เดี๋ยวแนะนำให้รู้จัก ซินเจ้า
Xin chào.
เนี่ยฮะ เพื่อนพี่บอย
อ้าว
เพื่อนพี่บอยฮะ เออ
Hello đi. โอเค
อ่ะ
Một hai ba
โอ้ยายาโย คือว่ามารยาทในการกินเบียร์ของคนเวียดนามเนี่ย ก็คือว่า ทุกครั้งที่เราจะจิบเบียร์หรือว่ายกเบียร์ขึ้นดื่มเนี่ย เราจะต้องชนทุกครั้งนะฮะ แล้วก็ การชนเนี่ยถ้าเราเป็นผู้น้อยเราจะต้องชน ชนแก้วที่ต่ำกว่า ต่ำกว่าผู้ใหญ่ที่เราชนด้วยแล้วก็จะต้องเอามือรองด้วยเอามือรองแก้วเพื่อเป็นการแบบเหมือนกับให้เกียรติคนที่ อายุเยอะกว่านะฮะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน อันอันนี้เรียกหอยอะไร
Ốc tỏi.
ออฟออฟต่อย หอยหอยนี้ชื่อออฟออฟต่อยฮะออฟต่อยใช่อ่าฮะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลองกินดูว่าอร่อยเนี่ยผมผมกินไปอ่า หลายอย่างแล้วมีอันเนี้ยคืออันนี้หอยอะไรนะพี่
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นgì quên rồi. Ốc hương.
ออฟออฟเฮืองออฟเฮืองก็คือเป็นเป็นหอยลักษณะคล้ายๆหอยหวานนะฮะแล้วก็
ใช่แล้วเขาก็อันนี้เป็นไข่ไข่เค็มไข่แดงอ่ะไข่แดงอ่ะ
มีไข่ไข่เค็ม ไข่ไข่เค็มแดงอ่าใส่ลงไป
อ่า
อร่อยอร่อย
เอ้ยอันนี้อร่อยจริงอันไหน
เอออันนี้อร่อย
ซอสซอสอร่อยจริง
ฮะ
อันนี้ก็เป็นกุ้งกุ้งคล้ายๆบ้านเราแล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อห่อ
แต่แต่เนื้อเขาก็อร่อย เนื้อก็ก็อร่อย กินต่อฮะ กินต่อ เดี๋ยวไปจะลองเอ่อกินหอยนี่ดูนะฮะ มันมันอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อนี่ครับ
ใช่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  ตัดมาเป็นชิ้นแล้ว
ตัดมาเป็นชิ้นแล้ว ก็ จิ้มกับน้ำจิ้มนะฮะ Morning อ่า สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ ผมมีนัดกับเพื่อนเวียดนามนะฮะ ก็เขาชื่อคริสตินนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมาหาตอนเช้า อ่า Hello How are you? เนี่ยฮะเพื่อนผมมารอแล้ว Hello Hi สวัสดีค่ะ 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 โอเค ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน เดี๋ยวผมก็จะถามเขานะครับ What are our plan for today? Where where we go?
Um, we will go to the central bus office
อ่า
and we will have breakfast and drink coffee there.
อ่าโอเค
And then we, we can go to um, the, the book street nearby.
อ่าโอเค and and what's what is her name?
This is Lynn.
Huh? Learn Lin.
Lynn. Lynn. Yes.
Ah, okay. Nice nice to meet you.
Nice to meet you.
Okay Okay, let's go. นี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้มานั่งกินเอ่อเวียดนามสไตล์นะฮะตอนเช้าคือเพื่อนผมเขาซื้อเอ่ออาหารเช้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งกินอาหารเช้ากันตรงเนี้ยนั่งแบบคนเวียดนามเนี่ยคือแบบนั่งตามฟุตบาท ก็แปลกดีฮะ
So I buy
What What is this?
for you. This is um sticky rice.
อ่า เฮ้ย
You can eat it.
No no มันมันมันคือข้าวคล้ายๆแบบข้าวเหนียวหมูทอดบ้านเราอะฮะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ เนี่ย มันจะเป็นเอ่อ ข้าวเหนียวแล้วก็มีหมูยอแล้วก็มี พวกแบบคล้ายๆหมูหยองอะฮะ ก็ดูน่าอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินดูฮะ
In my class,
ครับ
a lot of people say that she look like Thai people.
And like we all we always make a joke that he uh, she is a Thai. And once I study with another friend, and that friend is asked me who is uh, the Thai people in his in her family.
อืมอืม อืมอืม
But I say no, she's totally Vietnamese.
And and can you speak Thai?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เออ น่ารักนะ น่ารักนะคนเวียดนาม
Five minutes later.
Nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find.
Ba bốn, tao hai sáu với con này nữa. Sáu. Yeah, I win. Yeah.
You win?
Yes.